สวัสดีนะครับเช้าวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 พี่น้องนะครับเอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้นะครับ ว่ากับเขาสนามพอมีอยู่นะครับ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างจะซบเซานะครับ ครับบรรยากาศค่อนข้างจะซบเซานะครับนี่นะปีนี้นะครับ มาเบิ่งกันนะเนาะ เด็กน้อยๆสาวน้อย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
<laughs> 120 บวกนะครับ สาวน้อยจักบาทนะครับสาวน้อย
เปิดไว้10,500
11,500 สันราคาเปิดแดงดีนะครับ ขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำ
แม่ลูก12
ครับแม่ลูก12,000ลูกแรกเอาไทยแลนด์ไทยแลนด์
ว่า เบิ่งได้แล้วหาลมหาหยัง มันนอนหน้ามันซ้ำเศร้ากว่าจะนี่
ครับ ครับ แม่ลูกลูกผู้นะครับ
ลมจะได้เขาขายเนี่ยบ่ได้ช่วงขึ้นบ้าน
โอ้ มื้อนี้
เขาบ่ซื้อเนี่ยเนาะช่วง ขายบ่ได้เกิด
มันว่า ทั้ง กาฬสินธุ์ปิดอยู่บ่ครับ
คุยกับหมอบอกว่านี่หมออยู่ตลาดสมเด็จหมอว่า
บ่ส่งนี่
ไม่ใช่ผิดหรอกจ้าแต่ว่า
เห็นเขาปิดแล้วเขา
อาจจะเปลี่ยนแปลงกันบ่ถึง
โอ้ กำลังมาตรการคุมเข้มอยู่นะครับวันนี้ปิด
แต่คุยกับหมอคุยกันเมื่อวานว่า
นัดหน้าแล้วเลยบ่ได้เปิด
วันบ่ปิดแต่ว่านัดหน้า แล้วบ่ปิดแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนแปลง
โอ้ อาทิตย์หน้าต้องรอเบิ่งอาทิตย์หน้าอีกทีหนึงนะครับต้องรอฟังข่าวอยู่อาทิตย์หน้านะ แต่ว่าร้อยเอ็ดปิดแล้ว
ปิดแล้ว
ว่าร้อยเอ็ดนัดหน้านะครับเสาร์หน้าร้อยเอ็ดบ่เปิดนะครับ วันเสาร์บ่เปิด
ไปเวียดนามบ่ได้เด้
นะมื้ออื่นก็สิซุ่มไปเจ้ายโส
ยโสก็ปิดไปแล้ว
ปิดเว้ย
บ่มุกบ่ได้พร้อม
ปิดแล้วนะครับ
แล้วเลย
มื้ออื่นยโสปิดโอ้ยนะครับว่าได้ไปอยู่บ้านท่าน
เวียดนามมาบ่ได้
เวียดนามก็เข้ามาเอา สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
091
091
370
370
5524
5524นะครับสนใจตัวนะครับหอยลีกุมลาไสยนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามมึงนะครับ นะครับ โอ้นะครับ ข่าวนะครับ หลาย
ครับ
ตลาด
ไปเลี้ยงไปเฮ็ดจังได๋
ตลาดใหญ่เริ่มทยอยปิดแล้วนะครับ ปิดคุ้มโลกนะครับ ทำความสะอาด นะครับซุ่มใหญ่ออกมาเหลือแต่ซุ่มนิดหน่อยนะครับวันนี้นะครับ นะครับ อยู่คอกละเหลือหลายป่ะครับอยู่คอก
แต่ยังบ่หลายตัวหรอกครับ
ยังมาหลายตัวนะครับ เอา ชุดใหญ่ไข่เนี่ยนะครับ มาหันมันในห้อยมันว่าลม งัวแล้วก็เนื้อก็ขายยากนะครับช่วงนี้นะครับ บางคนก็วิตกกังวลนะครับ แต่ว่า แอดมินว่ากินเนื้อดิบเลยกินแต่เนื้อเปื่อยนะ <laughs> นะครับเนื้อเปื่อยก็กินแซ่บอยู่กินได้สบายอยู่นะครับ
มาจากไหนครับแม่สาวแม่ลูกตรงนี้ครับ
นะครับ นะครับแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับ
แม่ลูกคนละเมื่อนหน่อยๆครับเนี่ยลูกเนี่ย
สาวใหญ่จักบาทครับสาวใหญ่
โอ้ยสาวใหญ่มันสาวใหญ่สาวน้อย
อันนี้สาว
3,000 กว่าตัวนี้
อันนี้13,000
3,000
ครับ13,000อันนี้หมื่นจักบาทแล้วเนี่ย
6-7,000
17,000สาวใหญ่ ครับ สูงยาวเนี่ยครับ ครับ หัวอยู่กุดชุ่มนะสาวใหญ่รอบผสมแดงดีนะครับ นั่นนะครับ สาวน้อย ครับ สูง135บวกนะครับอันนี้ก็35บวกกันครับ35บวกกัน โอ้นะครับ ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
054
054
3547
3547นะครับสนใจโทรมาสอบถามเรื่องนะครับ ช่วงนี้ก็คนอยากได้งัวเลี้ยงก็ยากเด้นะครับตลาดก็ทยอยปิดแน่แล้วนะครับ อยากได้งัวก็ตรงนะครับอ่ะสดชื่นดีนะครับเป็น จมูก ชุ่มชื่นดีนะครับ เคี้ยวเอื้องดีอยู่นะครับบ่มีน้ำลายหรอ นะ โอ้ยนะครับช่วงนี้นะครับ ยากเลยลำบากนะครับราคางัวก็ลงนะครับ ราคางัวลง จะมาเจอกระแส ระบาดอีกนะครับ โซนทางนี้อยู่ใกล้มุกดาหารนะครับ ตลาดทางนะครับ กาฬสินธุ์กับทางสมเด็จนะครับ ก็เริ่มมีมาตรการแน่แล้วนะครับร้อยเอ็ดก็หยุดแล้วนะครับเสาร์หน้านะครับปิดนะครับ อังคารนี่ก็ปิดแล้วนะครับยโสนะครับ ครับข่าวมานะครับ โอ้ ครับ แอดมินก็สิได้หยุดขายต้นไม้ตรงส่งนะครับ เดือนหนึ่งนะครับตลาด นะครับตลาดประมาณเดือนหนึ่งนะครับ 140บวกนะครับ145 140บวก สาวใหญ่กี่บาทครับสาวใหญ่
18,000
18,000เป็นเครื่องดำๆนะครับเครื่องดำๆนะครับ ติดหูมาหน่อยหนึ่งนะครับใหญ่ยาวนะครับ สะดือสวยนะครับเบอร์เรื่องมีนะครับ 18,000สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
098
098
025
025
เดี๋ยว 05 66 01
6601นะครับสนใจนะ พอคอน กุดชุมนะครับ มื่นยโสปิดไปมื่น
บ่ปิดบ่ปิด
บ่ปิดมาไปยืนมา
แม่เนี่ยแม่
นะ ครับยโสมันว่าบ่ทันได้ปิดมันว่าเดี๋ยวสิซุ่มไปเบิ่งนะครับ ว่าตลาด นะครับยโสปิดบ่ปิดนะบางคนก็ว่าปิดบางคนก็ว่าบ่ทันได้ปิดนะครับเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวแอดมินก็ซุ่มไปเบิ่งเดี๋ยวก็รู้นะครับ ถ้าปิดก็กลับบ้านแค่นั้นแหละนะครับ แต่ว่าอาทิตย์หน้านะครับ ข่าวน่าจะนะครับ ข่าวน่าจะแน่นน่าจะชัดเจนแล้วนะครับ เสาร์หน้าร้อยเอ็ดปิดนะครับ โอ้นะครับตอนนี้ก็นะครับข่าวบ้านเดนะครับ ข่าวบ้านเดแบบว่า ชัดเจน 100% นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็คืออาทิตย์หน้านะครับ สมเด็จก็ยังบ่ทันได้สรุปนะครับว่า วันอาทิตย์สิปิดบ่ปิดนะครับ นะครับ วันนี้ครับโอ้นะครับนิ่งนะครับช่วงนี้นะครับบรรยากาศนิ่งนะครับ บรรยากาศนิ่งนะครับ ยากเลยนะครับ รอยเนื้อป่ะท่านนะท่านนี้เป็นรอยเนื้อนะครับ สาวหน่อยเครื่องเหลืองๆสาวหน่อยจักบาทนะครับสาวหน่อย ขาย
2,000
12,000 ครับหมื่นไร่ละ 12,000 ครับ บางนี้ มัน 11,500นะครับ เป็นรอยเนื้อนะครับ มันเป็นรอยเนื้ออันนี้ อีเล่ก็ 12,000ครับ นั่นสาวนั่นเนื้อแน่นนะครับอันนี้จอยกมู <laughs> ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
082
082
131
131
9650
9650นะครับสนใจก็โทรมาสอบถาม นะครับ โอ้นะครับ นะครับข่าวมาร้อยเอ็ดปิดนะครับ วันศุกร์ถ้าคำเตยยังเปิดอยู่นะครับตลาดนี้
เพื่อที่นัดสิมานี่
นัดสิมา
ต่อไปเสียงไหน
อาทิตย์หน้าค่อยเปิดอีกที่หนึ่งนะครับ อังคารก็ยังเปิดอยู่นะยโสมืออื่นก็เปิดนะครับยโสก็ยังเปิดอยู่นะครับ ครับเอานะอาทิตย์นี้ก็ยังบ่ทันได้นี่นะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งอาทิตย์หน้านะครับ ครับ พฤหัสนะครับ <laughs> ลำบากเลยนะครับช่วงนี้นะครับ ครับ ในห่างเวียดนามกับย่างหาซื้องัวอยู่นะครับ ครับเอา เดี๋ยวแอดมินสิซุ่มไปนะครับ นัดใดนัดนี้ก็เปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเพราะว่า นะครับ ทางสกลนครกับผลแลบบ่ทันได้ออกนะครับ นะครับ สกลนครผลแลบก็บ่ทันได้ออกนะครับถ้าผลแลบออกมาก็สิมีข่าวชัดเจนในทางนี้นะครับ นะครับ อืม อืม